สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะกลับมาพบกับน้องใหม่อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะใหม่ก็จะเดินทางไปท่าขี้เหล็กนะคะคือนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะ คือซิ่งไปเลยบินไปนะคะ <laughs> จากท่าเดื่อไป ท่าขี้เหล็กนะคะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนั่นเองนะคะ
บรรยากาศระหว่างทางนี่สวยขนาด
เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ชมระหว่างทางนะคะบรรยากาศจากท่าเรือไปท่าขี้เหล็กเนี่ย จะสวยขนาดไหนนะคะแล้วก็ พี่ๆหลายท่านที่ยังไม่เคยมาเนาะก็จะถ่ายวิวบรรยากาศทุ่งนาให้ชมนั่นเองนะคะโอเคค่ะ
ระหว่างทาง มาชมกัน
ไปนะคะ อันนี้เรามาถึงจุดที่
เลย
เลยท่าเรือมาเนาะใช่ไหมอันนี้ยังเรียกว่าท่าเรืออยู่ไหม
เลยท่าเรือมายาวหนึ่ง ยังเขตอยู่ปกครองท่าเรืออยู่
เขตท่าเรืออยู่นะคะโอเคค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปชมวิวทิวทัศน์กันนะคะวิวทิวทัศน์สวยมากเนาะ
ฝนเพิ่งตก
อันนี้ใช่แหล่งท่องเที่ยวไหม ข้างหน้านี้ใช่แหล่งท่องเที่ยวไหม อันนี้แหล่งท่องเที่ยวเนาะ แหล่งท่องเที่ยวนะคะ น่าจะเป็นร้านอาหารหรือเปล่า ข้างบนมีจุดชมวิวด้วย ส่วนมากจะเป็นพี่น้องลาหูนะคะที่อยู่แถวๆนี้นะคะ มอเตอร์ไซค์ก็จะประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะคือน้ำมันก็แพงนะคะคือรถก็ขายทิ้งไปแล้วนะคะไม่มีรถให้ขับแล้วนั่งมอเตอร์ไซค์มานะคะคือน้ำมันแพงนะคะ ชมบรรยากาศ ตามถนนนะคะ โอ้ย ลมแรงมากเลยนะคะ ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะก็เรียกว่าหมูกระทะหรือเปล่า ร้านหมูกระทะอย่าปิดตัวตั้งนานแล้วเนอะ <laughs> หลวงข้าพเจ้าล้มนี่ยุ่งเลย <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้น ยางนะคะ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะคะ ตรงนี้ฝนตกนะคะชุ่มฉ่ำมากนะคะ โชคดีนะคะที่เราไม่เปียกฝน <laughs> อันนี้น่าจะตกแล้วตกไปทางฝั่งนู้นแล้วนะคะ ตรงฝั่งนี้ก็จะถือศาสนาคริสต์นะคะ แต่ท่าเรือนะอยู่ระหว่าง ศาสนาคริสต์นะคะอยู่ตรงกลางเนาะข้างๆก็เป็นศาสนาคริสต์ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นศาสนาคริสต์แต่ว่าพุทธท่าเรือเนี่ย จะอยู่ตรงกลางนะคะก็จะมีของขายนะคะเยอะแยะเลยนะคะก็จะเป็นพี่น้อง อะไรอ่ะ พี่น้องอะไร
พี่น้องอาขา
พี่น้องอาขาใช่ไหมก็จะขายของริมทางนะคะขายเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะอะไรบ้างนะคะ
ปลาอะไรกัน
ฮะ
หน่อซัวมา
หน่อส้มโอ้หน่อส้มเดี๋ยวตอน
ขายที่นี่
ขากลับเรามาซื้อเนาะ
ข้าวหวานอ่ะ
ขอซาวาได้
อะไรด้วย
อ๋อมี
นี่เฮ็ดอันนี้เฮ็ดอะไรนี่
เห็ดหยาบเห็ดแต๊บเนาะ
อ๋อเฮ็ดแก้หน่อ
เห็ดแต๊บนะคะลิ้นไม้เห็ดแต๊บแล้วตอนกลับเราค่อยมาซื้อนะเดี๋ยวตอนนี้แวะถ่ายชมคลิปก่อนนะคะ
อันนี้ไข่ไก่เต้าห้าวนี่เนาะ กำปอกไปปอกแล้วมันก็ยังกันนะ อันนี้หน่ออะไรเนาะ
กำมัวได้อ่ะ
อู้นี่อยู่ที่ว่าหน่อเนี่ย
โอ้ กองหนึ่งก็คือเนี่ย หน่อส้มอ่ะ
หน่อสร้างเหรอ
หน่อสร้างหวานเออเอาไปแกงอ่ะ
อ๋อ หน่อโซมา คนขายเป็นกวางได้ไหมอ่ะขายเป็นอันน่ะ
เอาไปแกงเนาะเอาไปอู้บาหวานเออ อันนี้ก็คือนี่
ฮะ พี่เกนี่50
50อ่ะโอ้ดีซื้อเนาะ
หน่ออะไรใส่มาก
อัน นี้พ่อน่าจะชอบมากเลยนะ
นี่ไง ลิ้นผีลิ้นไม้
ลิ้นไม้ เดี๋ยวไปดูชมข้างหน้าอีกนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยมาซื้อนะขากลับก็ได้
ตัวนี้หน้าหน่อเนาะหน่อจะเยอะมากเลย
หน้าหนอ <laughs> หน้าหนอเหรอ
หน่อไม้ไงนี่หน่อไม้ส้มใส่ขวดดิ เยอะแยะหมดเลย
โอ้ อันนี้เหมือนเป็นตลาดเลยนะคะเป็นตลาดขายของริมทางนะคะเราไปดูนะคะว่ามีอะไรขายบ้างนะ ขิง มีผัก อันนี้เหมือนลูกไอ้นั่นนะ ที่ได้ให้ชมมันนั้นเนาะ
หมักนิน พม่าชอบกินมาก
อันนี้กินกับลาบนี่น่าจะอร่อยอ่ะ
อ๋อนี่ไง
เนื้อซาโค
อืมผักขาวตอง
ลาบ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ หมักตะ โอ้ยเป็นไม้ไม้หนามๆเขากินยังไงเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาแปลกๆนะ
เนี่ยเขากินยังไงไม่รู้
โคกิน่า
โคกิน่ะ
อ๋อโตกอ่ะ
อะโตกอ่ะ
อ๋อ
เงยกตีอ๋อ ยกตีนะคะไปกินอันนี้โคกอ่ะ
อ๋อกินกับน้ำพริกนะต้มกินกับน้ำพริกอันนี้
ไปกินอันนี้โคกอ่ะ
นี่อะไรอะ
ฮะ
อะไร
ข้าวโพดอ่ะ จอกกระหือ20 บาท5 บาท 20 บาทก็น่า
อะไรวะ
แพงกว่านะ20 บาทเนี่ย <laughs> แพงอยู่แต่คิดว่า5 บาท อันนี้คือจะเป็นผักในสวนครัวนะที่พี่น้องเขาปลูกเองนะคะปลูกแล้วก็หาตามไร่ตามสวนอะไรเงี้ยตามภูเขานะคะแล้วก็นำมาขายกันนี้นะคะมีอะไรบ้างเนาะ
ตามชุมชน
นี่เลย เดี๋ยวไปดูก่อน โอ้มีกล้วย นี่โหระพาเห็นแล้วเนี่ย กินกับก๋วยเตี๋ยวเรือมีแค่นี้เองเหรอ
มัด มัด มัดเดียวเดียว
เออถ้ามีเยอะนี่มีน้ำอ่ะ ใช่โหระพาไหมเนี่ย ใช่ใช่โหระพา
อ่าปลูกอ๋อนี่อันนี้ปลูกอ๋อ
มีแค่นี้เองเหรอ
มา
บัตรกระหือ
มาหับบะ
5 ปาก
5 บาท 5 บาทละ
5 บาท 5 บาทนะคะแค่นี้ 5 บาทนะคะ
อ๋อหับบะหับบะ
อืมทีนี้ก็สื่อสารภาษาไทยใหญ่ได้นะ
อันนี้ผักลอเล
สื่อสารภาษาไทยใหญ่เป็นแบบ
ว่านี่คืออะไรอ่ะ
พม่าบ้าง
มันนะคะ
มันอ่ะ
อันนี้คือมันแก้วไม่ใช่เนาะ
มันอยู่ลาวเนาะ
มันอย่างไร
มัน
ฮะ มันเหนียว มันเหนียวอะค่ะไม่รู้ เหมือนจะไม่เคยกินนะคะเขาบอกมันเหนียว
ของหลายอย่างน่ากินมากเลย
จะเอาไหมเนี่ยเอาใส่ตู้เย็นได้เลยเนาะ
บ้านเด็กที่เรามันนุ่มมันจะ
ต้มว่า
หรือว่าถูกยังนี่มา
กินอะไรวะเนี่ย
มาไล่
ต้มเนี่ยนะ
โอ้
อ๋อ
หวาน คือดูอันนี้เป็นผักอะไรอ่ะ อันนี้เขากินไหม กินอ่ะ
อ่า
ทำไมหอมหอมมากินยังไงเนาะ
กินกับน้ำพริกอะเนาะ
กับน้ำพริกอ่ะ กินกับน้ำพริกนะคะ
มันโดน
เฮ้ยอันนั้นคืออะไรอะ สงสัยหมดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ของแปลกๆนะ
อันนี้เป็นเผือกหน่อย
เออเพื่อ
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
ไม่เผือก มันไก่หลอก
นี่ ฮะ
ต้องเอามันไก่หลอกเหรอ
มา คือภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้ มัน ไม่พูดดีกว่าเขิน
นี่ก็ไม่มาละตัวรถนี่
อุ้ย อันนี้เห็ดอันนี้
ขาจื้อในแถวลิ้น
ไอ้ที่
ขาจื้อ
เขาขับ
ก็5 บาทอ่ะนี่กำ
เอาเลยปักของเขาเลย เอาอ่ะ ปักของเขาไม่รู้แต่ละเขาแต่เขาไม่รู้แต่
เอาอะไรนะ
เอาถั่วดินอะไรเนาะเอาสอ
ถั่วดินต่อมา
งก๊อกเลย
เอาเลยแต่ละเขาเอาเลย
ก็คือ
ก็5 บาทอะ
ก็5 บาท
อุดหนุนพี่น้องนี่นะ
5 บาทนะคะ
เป็นพี่น้องอาขา พี่น้องอาขานะ
มาขายโคแฟโล
พี่น้องอาขาในใกล้แค่ตรงในพักกันเต็มละ
แต่ นี่มันคืออะไรนี่ก็ไม่รู้
อ๋อ
สิเกิน เปียใหม่กันเนี่ย ตั้มปอกมาก็มาซื้อ
ชื่อว่าอันถั่วดิน
เสีย
อุดหนุนพี่น้องนิดนึงนะ
นั่นแต่ละลูกหมา
อันนี้กระป๋องน้ำนม5 บาท นะ
แต่ละหมา
เมาแต่กำปอกมาก็มาเอาที่กาดแต่คือเล็กกันใหญ่มากนะคะ ใหญ่จริงๆ ที่ประเทศไทยไม่รู้ว่าเลขหน่ออะไรนะคะ นี่เขาหา มาจากธรรมชาตินะคะขุดหน่อแบบโหใหญ่มากเนาะ ตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่ที่จุดที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากสัญญาณมือถือจากประเทศไทยนะคะเมื่อกี้พูดผิดเนาะคือจุดตรงนี้จะเป็นเขตท่าเรืออยู่นะคะแล้วก็มีสัญญาณมือถือนะคะจากประเทศไทยนะคะ
ที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียวนะคะสมัยก่อนนะคะที่ในประเทศเมียนมานะยังไม่มีมือถือยังไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต Wi-Fi อะไรยังไม่มีนะคะคือยังทุกอย่างแบบธรรมชาติอยู่เนาะมือถืออะไรก็ไม่มีนะคะแต่ที่ประเทศไทยนี้เขามีเนาะก็คือจะมีพ่อแม่เนาะจะมีมือถือ เขาเรียกว่ามือถือคล้ายๆโนเกียสมัยก่อนนะเนาะ
ซัมซุงฮีโร่
ซัมซุงฮีโร่อะไรแบบนี้นะคะก็จะนำซิมไทยนะคะแล้วก็มาใช้โทรหาลูกจากประเทศไทยนะคะจะมาจุดตรงนี้นะคะ
พี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยนะ
ใช่ที่พี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยเนาะตอน ใหม่เข้ากรุงเทพครั้งแรกใหม่ก็ไม่มีมือถือไม่มีอะไรสักอย่างนะคะคือ สมัยนั้นก็คือมีอยู่แต่มันแพงมากเนาะมือถือเครื่องนึงหรือซิมเครื่องนึง ซิมนึงเนาะ เท่าไหร่อ่ะตอนนั้นอ่ะแสนสองแสนนี่แหละนะคะแพงมาก
สัญญาณก็ไม่ค่อยดีนะ
ใช่สัญญาณก็ไม่ค่อยดีนะคะจะโทรก็ไม่ได้นะคะติดต่อกันไม่ได้ก็ต้องมาอยู่จุดนี้แหละนะคะก็จะ
สมัยก่อนนี้ระหว่าง
ใช่ไหม
ลงภูเขานี่คนจะเต็มไปหมดเลยถ้าเป็นตอนเย็นนะ
มาตอนเย็นนะคะหนุ่มสาวไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่โทรหาลูกหลานก็จะมาอยู่แถวนี้นะคะแถวนี้เป็นแถวเลยนั่งตรงนี้นะคะคือถ้าสมัยนั้นมีมือถือเนาะมีมือถือนะคะแบบได้ถ่ายคลิปให้ชมอะไรเนี้ยก็จะเห็นบรรยากาศในช่วงนั้นนะคะแต่ว่าอันนี้มัน เขาเรียกว่าอะไร มันเป็น
ยุคอินเทอร์เน็ตละ
ยุคอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะก็เลยไม่มีอะไรให้ชมแล้วนะคะตอนนี้ก็คือสื่อสารกันได้หมด
มาทดสอบ ว่าซิมไทยใช้ได้จริงไหมนี่ก็คือซิมจาก
ใช่ วันนี้จะมาทดสอบดูนะคะว่า
AIS นะ ประเทศไทย
จุดตรงนี้จะใช้ เบอร์มือถือได้ไหมจะมีสัญญาณมาถึงที่นี่ไหมยังมีอยู่ไหมเนาะจะมาทดสอบกันดูนะคะมา ตรงนี้ AIS เนาะ ไม่หมดอายุใช่ไหม
น่าจะยังไม่หมด
เฮ้ยมันไม่เข้ากันนะ ทำไมซิมมันเล็กอ่ะ
ได้
ได้อ่ะ
เพราะว่ามันตัดเองไง
เขาไม่ตัดให้เหรอ
ตอนนั้นมันอันใหญ่อยู่ก็เลยตัด
มันจะเข้าไปยัง
ไม่ได้ไปตัดที่ศูนย์ส่วนใหญ่เขาให้ไปตัดที่ศูนย์แต่ไม่ว่า
อ๋อ ทดลองดูนะ
ถ้าไม่ได้ก็ลงไปข้างล่างอีกนิดนึงเพราะว่าตรงนี้นี่เขาจะเรียกว่าภาษาพม่าว่าลอยต่องตรงลงนะ ก็คือภูเขาสามลูกมันจะเป็นหนึ่งลูกสองลูกสามลูกที่จะบังสัญญาณไม่ที่ท่าเรือเมืองเลนนี้จะไม่ได้สัญญาณลูกเพราะที่นี่
ตรงนี้ลูกหนึ่ง
คือจะเป็นจุดสูงที่สุดนะสูงที่สุดก็เลยจะบังสัญญาณที่ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะ ในท่าเรือเมืองเลนเพราะตรงนี้ถ้าจะติดต่อพี่น้องหรือสมัยก่อนก็จะมาติดต่อตรงนี้เขาเรียกว่าลอยต่องตรงลงหรือแปลเป็นภาษาไทยว่า ภูเขานะดอยภูเขาสามลูกนะครับ
เพราะว่ามันที่นี่มันเป็นภูเขาเนาะ
ภูเขาสามลูกนะ
เนินภูเขาสามลูกนะคะมันก็เลยสัญญาณก็เลยมาถึงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
จุดจะเป็นจุด สูงสุดนะ
นี่ไงเขาเขียนว่าอะไร
นี่
เต่า
ต่องสลัดนะ
เต่าสลัดเอง
ใจเพียวเมียวไม่ใช่
เอ้ยมีจริง
มีหรอดูดิ
นี่
พี่น้องดู
AIS
เห็นไหม
เนี่ย
เห็นไหมที่นี่มีสัญญาณจริงๆนะ
เราลองโทรหาเพื่อนดูนะ
ตอนนี้มีกี่ขีดเดี๋ยวดิ
มีสองขีด
มีเฉพาะจุดที่นี่ที่เดียวนะครับที่มีสัญญาณ
นะ
จุดเฉพาะตรงที่มีเป็นเสาทางโค้งนี้ก็อันตรายนะแต่เวลาถ้าโทรต้
มันเป็นทางโค้งเลยนะ
องอยู่ตรงริมนะริมตามฟุตบาทหรือตาม
ขอใส่ได้ไหม
ขอบถนน ได้ใส่ได้
อันนี้เป็นเบอร์ที่ไทยใช่ไหมใช้ที่ไทยเนาะ
ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเช็คดูยอดเงินที่มีไหม
ดอกจันนี่ใช่ไหม
ดอกจัน 121สี่เหลี่ยม
AIS อ่ะ 121
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมทองนะ
วันหมดอายุยังไม่รู้
34 บาท
แล้วก็วันล่ะ ถึง เดือน 7นะ
เดือน 7นะเดือน 7เดือนนี้นี่
สิงหา <coughs> เจอกันยา
อ๋อเดือน 7เหรอไม่ใช่เดือนนี้เหรอ
มิถุนากรกฎาเดือนนี้แหละ
อันนี้กรกฎาเนี่ยเดือน 7 ไง
เดือนนี้แหละ กรกฎาเดือนนี้แหละ
ข้อความเน็ต2แดง <laughs> จุดใจอันเน็ตอันนี้โปรขึ้นเลยอะค่ะ
พอมีสัญญาณแล้วก็เขาก็จะแนะนำ
นี่ไง
เห็นไหมว่าวันเด็กเน็ตคูณ2แรงจุใจกับ โปร AIS
155 บาท
5G นะหรือ5
นาน 7 วันนะ ฮะมันก็โฆษณามาเลยอันนี้ต้องไปเติมวันด้วยไหม
นี่คือ เรามีตังค์แล้วเดี๋ยวซื้อวันก็ได้อยู่เพราะว่าอันนี้มันใช้มานานแล้วใช้ตั้งแต่สมัยที่มาอยู่ประเทศไทยแล้ว
นี่มันหมดเดือนนี้เนาะวันที่ 29
หมดเร็ว เดี๋ยวเราก็
เดือน 7
เดี๋ยวค่อยซื้อวันเนาะ
ไปซื้อวันอุ้ยไปผิดประตู
ตรงนี้คือทดสอบ
เร็วทดสอบ
ได้จริงว่ามีสัญญาณจริงนะ
ใช่จากประเทศไทยนี่อันนี้ท่าเดื่อนะ
ถ้าเดือ
ไม่ใช่ท่าขี้เหล็กนะท่าขี้เหล็กนี่บางทียังไม่มีนะ
ใช่ทั้งที่บางจุดก็ไม่มี
เนาะ ใช่บางจุดไม่มี
ตรงนี้นี่จะเป็นที่สูงสุดในเขตท่าเรือนะ
โทรหาเพื่อนดูก่อน
เขาเรียกว่า รอยสามลูกหรือตองภาษาพม่าว่าตองตรงลงนะตองก็คือภูเขาหรือว่าดอยตรงก็คือสาม
พี่ฝน
นะ ตองก็คือสาม
พี่ใจ เดี๋ยว อ้าว อันนี้พี่หนามใจเลยจะโทรหาเพื่อนนี่ไม่มีเบอร์เหรอ ฝน พี่ฝน ไม่มีอันนี้น่าจะเป็นเบอร์ไทยนะลองโทรดูนะคะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนถ้าตอนที่ถ่ายได้ก็ดีเนาะตอนเย็นๆหรือว่าตอนที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเนี่ยจะมีคน นั่งเป็นแถวเลยนะคุยกับญาติพี่น้องของตัวเองนะ
นั่งเป็นแถวเลยเหรอ
นั่งเป็นแถวตาม
<laughs> แล้วว่าคนเยอะเลยนะ
ริมถนนนะ ตอนเป็นเด็กยังจำได้อยู่เลย
พอไม่ติด
ถ้าจะโทรหาญาติหรือโทรหาพี่น้องที่อยู่ฝั่งไทยนะเราก็จะมาโทรตรงนี้เฉพาะจุดนี้จุดเดียวที่เขตท่าเรือ ที่เขาใช้กันนะปัจจุบันก็มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้ว Wi-Fi แล้วก็เลยโทรที่บ้านนะเนาะโทรผ่าน Facebook บ้าง Line บ้างแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร WeChat บ้างนะ สมัยก่อนตอนที่เด็กๆที่ตอนที่มาโทรศัพท์ตรงนี้นี่จะเป็น จะมีกระท่อม เล็กๆแล้วก็มี ต้นไม้เยอะเลยก็จุดตรงนี้นี่ จะเป็นจุดที่เขาโทรศัพท์กันแล้วก็ จะมีชนเผ่าเขาเรียกชนเผ่าอะไรไม่รู้ที่เขาสักหน้าที่มันแบบสักหน้าเต็มเลย สมัยก่อนที่เขาเคยถามอยู่ว่าทำไมต้องสักเขาว่า การตอนนั้นเป็นการที่ช่วงสงครามเนาะการพวก ทหารที่จะมาฉุดลากไปข่มขืน เขาก็เลยต้องสักลายตรงหน้าไว้นะแต่ตอนนี้นี่น่าจะย้ายกันไปหมดแล้วเมื่อก่อนนี้ตอนนี้จะเป็นชุมชนหมู่บ้านหนึ่งมีประมาณ10 กว่าหลังคาเรือนนะจะเป็นกระต๊อบ มุงหลังคา หญ้าคานะอยู่แถวๆนี้แต่ตอนนี้น่าจะย้ายไปหมดแล้วจะเป็นเขาเรียกว่าชนเผ่าที่เขาสัก ทั้งตัวเลยทั้งหน้าทั้งอะไร
โทรติดไหมนะ สัญญาณมี2 ขีด ไม่ติดอ่ะ หรือว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็ไม่บอกเนาะน่าจะมี
มีนี่เมื่อกี้เราเช็คดูมีตังค์ไหมอ่ะ
เมื่อกี้มี37
สงสัยเราไม่ได้เปิด ใช้งานนานนะแต่ว่าข้อความเขาก็ส่งมานะว่ายืนยันว่าสามารถใช้
เน็ต
ใช้เน็ตได้ <coughs> ใช้เน็ตไม่ใช่ใช้ซิมได้
<laughs>
โอเคไม่
แต่มันไม่ติดอ่ะ
บางทีเราอาจจะเกี่ยวว่าเราไม่ได้ใช้งานมาหลายเดือนแล้วเนาะพอเรามาใช้ปุ๊บเราโทรปั๊บอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็น ข้อจำกัดทางเครือข่ายเขาเนาะทางค่ายเขาว่า
โทรไม่ติดนะคะ บอกโทรไม่ติดโอเค
แต่ว่าข้อความก็เข้าอยู่นะตอนนี้ให้พี่ๆดูคือสัญญาณก็มีแล้วก็ข้อความเข้าอยู่
ใช่ ถ้าพี่น้องจากประเทศไทยเนาะถ้าเขาด่านเขาเปิดนะคะแล้วก็มาแบบท่าเรือแบบเนี้ยอยากจะติดต่อ
ใช่ ใช้
ญาติฝั่งนู้นเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยคือใช้ซิมพม่ามันก็ง่ายอยู่แล้วเนาะ
ใช้อินเทอร์เน็ตได้อยู่แต่
ใช้อินเทอร์เน็ตได้อยู่
ถ้าอยาก ย้อนบรรยากาศนะว่าใช้ซิมเบอร์นะโทรหากันก็
ใช่ ค่ะก็ต้องมาจุดนี้
มาจุดนี้ได้นะ
โอเคค่ะ คือเดี๋ยวจะไปท่าขี้เหล็กต่อนะคะ เพราะว่าถ่ายบรรยากาศแล้วให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันนะคะ ว่าจุดนี้มีสัญญาณ จากประเทศไทยนะอะไรแบบนี้ถ่ายบรรยากาศให้ชม
ก็คือจุดสูงสุดของเมืองท่าเรือเมืองเดนนะ
จุดสูงสุดเหรอที่นี่เหรอ
ที่นี่คือจุดสูงสุดเลย
จุดสูงสุดของท่าเรือนะคะ เมืองเดนเนาะ
ที่มีสัญญาณ
ที่มีสัญญาณ
จากประเทศไทยมาถึงนี่
จากประเทศไทยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ จะไปเดินทางไปท่าขี้เหล็กต่อนะคะ ก็ไปชมบรรยากาศข้างทางนิดหน่อยๆนะคะ
ครับบรรยากาศสวยงาม
ตอนนี้เราก็จะเขาเรียกว่า
เอาไปเก็บ
ที่เก็บเลยนะ
ค่าตั้ง
เก็บค่ารถนะ ค่าถนนเนี่ยเนาะ ค่าทางนะคะค่าทางด่วน <laughs> ไม่ใช่ ค่าผ่าน ทางนี้นะคะคือถ้าเป็นมอไซค์นะคะ5 บาทนะ มอไซค์5 บาทถ้าเป็นรถอันเนี้ยก็เท่าไหร่ไม่รู้นะ
30 บาท30 บาทที่เป็นเมืองไทย
80หรือเปล่า
30 บาท
30 บาทเหรอ อ๋อ30 บาทนะคะ
เฉพาะตรงนี้นะแต่ละจุดไม่เท่ากัน
แต่เราจุดไม่เท่ากันเพราะว่ามีที่เชียงตุงอีกเนาะ
เชียงตุงแล้วก็
เชียงตุงแล้วก็ท่าเดื่อไม่ใช่ท่าเดื่อเขาเรียกว่าท่าขี้เหล็กเนาะ
ท่าเรือ อันนี้คือท่าขี้เหล็ก
ท่าเดื่อมีอีกที่หนึ่งเนาะ ท่าเดื่อมีอีกที่หนึ่งแล้วก็ ท่าขี้เหล็กมีที่หนึ่งมี3ที่ด้วยกันนะคะแต่ละที่ก็ไม่เท่ากันนะคะ
มีราคาน้ำมันล่าสุด
นี่ค่าผ่าน ค่าเขาเรียกว่าค่าผ่านอะไรนะ
ค่าผ่านทาง
ค่าผ่านทางใช่ไหม
ที่เราใช้เนี่ยราคาน้ำมันล่าสุด
อ๋อค่าผ่านทางนะคะ อันนี้ขึ้นเนาะ วันนั้น39เองใช่ไหม
ตอน
91เนี่ยนะ39 เองไหมฮะ
นี้ 40 บาท
ตอนนี้40 บาทนะคะเพิ่มขึ้นอีกนะ
95 95
เมื่อวันก่อน43หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ขึ้นหรือลงไม่รู้
อันนี้ขึ้นนะ ขึ้น คิดว่าขึ้นนะ40 41 45นะคะนี่ ค่าน้ำมันนะคะ แพงขึ้นอีกแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใช้รถยนต์แล้วนะคะขายทิ้งไปแล้ว <laughs> ใช้มอไซค์แทนนะคะ มอไซค์นี่น่าจะประหยัดอยู่เนาะ
ไม่อยาก
มอไซค์มาเนี่ยเติมน้ำมันมา90 บาทนะคะ90 บาทนี่ตอนนี้คือจะเข้าเขตท่าขี้เหล็กแล้วแต่ว่าอยู่ ป่ายางเนาะฝนก็ตกหนักเลยนะคะก็เลยพักก่อนนะคะอันนี้ยังอยู่หมักยางอยู่นะคะแวะกินข้าวเสร็จแล้วก็มาเรื่อยๆฝนตกนะคะนี่เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยนะคะพักใส่เสื้อกันฝนนะคะแล้วก็จะเดินทางไปท่าขี้เหล็กนะคะก็ไปติดตามชมคลิปหน้าแล้วกันนะคะนั่งมอเตอร์ไซค์มานะคะคือ มีรถก็ดีอย่างเสียอย่างมีรถก็ไม่เปียกฝนนะคะไม่มีก็เปียกฝนแต่ก็ไม่เปียกมากหรอกนะคะนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ประหยัดน้ำมันนะคะนั่งรถก็เปลืองน้ำมันค่าน้ำมันนะคะเพราะว่าค่าน้ำมันแพงนะคะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องใหม่ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ ลุย
พร้อมลุยอ่ะ <laughs> ไปค่ะ